สวัสดีค่ะ พบกับช่วงรู้หรือไม่กับดิฉันนางสาวรัติกาล คำภูแก้ว นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้างค่ะ รู้หรือไม่ว่าการนอนดึกส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเราอย่างไรบ้าง ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิต และไลฟ์สไตล์ของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปด้วย โลกออนไลน์เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram ดูหนัง ดูซีรีส์ออนไลน์ ทำให้คนยุคใหม่นอนดึกกันมากขึ้น แต่หลายคนก็ยังตื่นแต่เช้าไปทำงานเหมือนเดิม ทำให้เกิดเป็นปัญหาใหม่ของคนวัยทำงานในปัจจุบัน ซึ่งก็คือปัญหาการอดนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างมากมาย เพราะแบบนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการนอนนั้นจะส่งผลร้ายต่อร่างกายเราอย่างไรบ้าง 1. สมองทำงานได้ไม่เต็มที่ก็คือ การอดนอนจะสามารถส่งผลให้สมองของเราทำงานผิดพลาดได้ ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ หรือทำงานได้ช้าลง ประสิทธิภาพในการรับรู้ เรียนรู้ และความจำของเราก็ยิ่งจะแย่ลง หรืออาการที่เรียกกันว่าเบลอนั่นเองค่ะ 2. ร่างกายอ่อนเพลีย การนอนก็เป็นเหมือนกับการสะสมพลังงานให้กับร่างกาย การที่เราอดนอนจะทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถสำรองพลังงานไว้ใช้ ทำให้เราฝืนใช้พลังงานที่มีไว้สำหรับการฟื้นฟูร่างกายค่ะ 3. อารมณ์ไม่ดี เสียง่าย การที่เรานอนไม่พอหรืออดนอนจะมีแนวโน้มทำให้เรากลายเป็นคนอารมณ์แปรปรวน ซึ่งอารมณ์แปรปรวนในที่นี้ไม่ได้แค่อารมณ์โกรธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเครียด ความเศร้า และอารมณ์อื่น ๆ ด้วยค่ะ 4. สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลง การนอนดึกจะทำให้ร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนอย่างผิดปกติ และเราถ้ายิ่งอดนอนก็จะส่งผลต่อฮอร์โมนเพศของเรา ซึ่งเมื่อเราผลิตฮอร์โมนเพศน้อยลง มันจะส่งผลต่อความต้องการทางเพศและสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆ ตามมาได้ค่ะ 5. อ้วนขึ้น คนที่นอนไม่พอหรือมีการอดนอนติดต่อกันจะส่งผลกระทบเผาผลาญพลังงานของร่างกายทำงานผิดปกติ และทำให้ร่างกายกำจัดไขมันส่วนเกินได้น้อยลง นอกจากนี้การอดนอนจะทำให้เราอยากอาหารมากยิ่งขึ้น ทำให้กินเยอะขึ้น และกลายเป็นต้นเหตุของน้ำหนักตัวในที่สุดค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ช่วงนี้นอนดึกกันหรือเปล่า พบกับช่วงรู้หรือไม่ทุกวันจันทร์เวลา 18:30 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ